สามเมนูหลอนกับวันฮาโลวีน สามเมนูนี้ต้องมีกรีดร้อง ทำยังไงไปดูกันเลย <laughs> เมนูแรกนะครับ เราจะใช้สควอชสตรอเบอรี่และไซรัปน้ำผึ้งมะนาว อันดับแรกนะครับ แล้วก็เทไซรัปน้ำผึ้งมะนาวก่อนเลย ยี่สิบมิลลิลิตร ตามด้วยโซดา หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เทลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนสักนิดนึง ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะครับ เทน้ำผึ้งมะนาวลงไป บีบน้ำแข็งสักหน่อย ต่อไปก็เทสควอชสตรอเบอรี่นะครับ สิบมิลลิลิตร ลงไป ตามด้วยโซดาอีก ห้าสิบมิลลิลิตร ราดด้านบนได้เลย เติมน้ำแข็งสักนิดนึงนะครับ ตกแต่งสักหน่อยด้วยเยลลี่ เยลลี่ลูกตา เยลลี่หนอน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับเมนูแวมไพร์ฮันนี่ไลม์ เมนูต่อไปนะครับ ใส่น้ำแข็งลงเครื่องปั่นเลยนะครับ หนึ่งแก้ว เราจะใช้สควอช mix berry นะครับ เทเลย สามสิบห้ามิลลิลิตร ตามด้วยไซรัปวานิลา เทรวมกันเลย สิบห้ามิลลิลิตร คนให้เข้ากันสักนิดนึง เทลงเครื่องปั่นได้เลยครับ ตามด้วยผงเฟปเป้สมูทตี้ หนึ่งช้อนชา นมสด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ปั่นได้เลย เตรียมแก้วใส่ เทส่วนผสมลงไปก่อนประมาณครึ่งแก้วครับ แล้วเราก็บีบวิปปิ้งครีมลงไปสักนิด แล้วราดด้วยสควอช mix berry ห้ามิลลิลิตร ให้ทั่วแก้วเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เติมให้เต็มแก้วพอดีนะครับ บีบวิปครีมด้านบน ให้สูงๆแบบนี้เลย โรยด้วย crumble สักหน่อย แล้วก็ราดด้วยสควอช mix berry ด้านบนให้เยิ้มๆแบบนี้นะครับ อีก ห้ามิลลิลิตร แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยกับเมนู Mix Bloody Berry Frappe เมนูสุดท้ายนะครับกับไซรัปโกโก้ น้ำแข็งใส่ได้เลยนะครับ หนึ่งแก้วครึ่ง ไซรัปโกโก้นะครับใส่ไปเลย ห้าสิบมิลลิลิตร ผงเฟปเป้สมูทตี้นะครับ หนึ่งช้อนชา นมสด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ ต่อไปก็ตกแต่งรอบแก้วด้วยไซรัปโกโก้สัก ห้ามิลลิลิตร ครับ แบบนี้เลย เทโกโก้ลงไปให้พอดีกับขอบแก้วแบบนี้นะครับ และก็บีบวิปปิ้งครีมด้านบนให้สูงๆเลย โรยด้วย crumble และก็ราดด้วยไซรัปโกโก้อีก ห้ามิลลิลิตร เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนู Black Night โกโก้ เป็นไงบ้างครับกับธีมวันฮาโลวีน เข้ากันมากๆเลยกับสีสันของเมนูแบบนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดป้ายเมนูที่ใต้คลิปไปใช้กันได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs>